ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมธนกิจฟาร์มนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมมีงัวมาเปิดให้พี่น้องครับไปครับ เป็นงัวแม่ท้องสามตัวแล้วก็แม่แยกลูกตัวหนึ่งนะครับผม การรับประกันเลยเนาะครับเนาะ การรับประกันนะครับมูลลูกออกมูลลูกไหลนะครับผม ขาโทขาถอนลูกสวงสุดลูกสวงง้อลูกสวงดุ้งลูกสวงจมนะครับผมรับประกันกันอยู่ที่เจ็ดมื้อนะครับแล้วก็นาด่างหางดอกให้เดือนหนึ่งครับผม
อืม อืม
แม่นครับแล้วก็ โป๊ผ้าห่มนะครับแจกคือเอาครับ
เพราะว่าเขาหนาหนาวแล้ว
แม่นครับหนึ่งตัวหนึ่งผืนนะครับมีตำนี้เลยแจ้งก่อนนะครับพวกนมติงพวกยังสิไหมครับ
อืม ครับ ครับผม
แม่นครับ
ครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องครับสุขุสุขคนเด้อครับเด้อ ครับวันนี้พามาเบิ่งเอางัวครับมาเสือเอางัวมาเรียกเอางัวพี่น้องขั้นเห็นเลี้ยวมักครับนี่ เบอร์ขึ้นมาให้ครับหรือมาเบิ่งตัวจริง ครับพิกัดบ้านเอ่อห้วยเสือเต้นครับ ตำบลโนนน้ำเกียงครับอำเภอ
สาสคัญครับ
สหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะมื้อนี้มีทั้งหมดสี่แม่ม่าน สามแม่ม่านบ่
สามแม่มันแม่โค้งตัวหนึ่งครับ
เออสามแม่ม่านกับแม่แยกลูกตัวหนึงเนาะ
แม่นครับได้มาบ่หลายครับค่ายากเกี่ยวเขา
เฮาไล่จาก ช่วงนี้กำลังเกี่ยวเขาบ่โอ
แม่นครับจ้างคนเกี่ยว้เขาเขาก็งามงาม
จากคนเกี่ยวเขา ยากยากเขาเลยบ่มีเวลาหาเนาะ
แม่นครับ
อ่ะมันมีอยู่สำนีก็เอาเบิ่งสำนีนะพี่น้องเนาะ ก็ ราคาสิเป็นไงครับเฮาเบิ่งตัวใดก่อนครับนี่
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ
เอาเพิ่นนี่เนาะ
แม่นครับ
เอาครับมาเบิ่งโตแรก เบอร์หนึ่งครับเป็นงัว แม่ม่านแม่ท้องเบิ่งโอ้แม่นี่เลี้ยงหนานี่ยกให้เพิ่นเลยเด้อครับเด้อนี่
งัวทองครับ แม่นครับ
หนาครับ หนาสิแม่นท้องสาว
แม่นครับทองเรียกเลยครับ
เบิ่งแข้งเบิ่งขาโอ้
เจ้าของเก่าแล้วว่าเป็นลูกสามหนึ่งเลยครับ
บือลึง ความหนาความย่นความยุ่ยครับตัวนี้ถ้าญาติ เจ้าของเพิ่นนั่นว่าสามหนึ่งเนาะ
แม่นครับแต่ว่าบ่ได้ใบมาครับ
แต่เฮามีใบนะครับเอาหันอ้อมๆมาเบิ่งด้านดากด้านหางด้านก้นครับพี่น้องเครื่องนี่ครับโอ้โคนหางงามเนาะ
แม่นครับ เชื่องครับเชื่องเขาคันขี้ได้เลยล่ะ
โคนหางงามลำโตหนาครับ นมเบิ่งอยู่นี่บ่มีตำหนิ
บ่มีครับบ่มี ลึงสวยครับ
โอ้คุณ คุณคักน้องว่าตัวนี้เนาะพุ่นนะ
แม่นครับ
น้องเลยเบิ่ง ผมอ่อนซ่อน ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งติ
แม่นครับเพิ่นว่าบ่มีใบแต่ว่าเบิ่งเอาโลดครับเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังเบิ่งแข้งเบิ่งขาโลดครับ
ขา ตรงหนอกตั้งหลังหล่องเลยเนาะ
แม่นครับ สูงอยู่ร้อยสี่สิบครับ
ความสูงอยู่ร้อยสี่สิบท้องกับพ่อใดครับในท้องนี่
ตอนนี้ท้องกับเจ้าโชคครับสิเข้าสี่เดือนแล้วครับ
รับประกันท้องอยู่สี่เดือนสิเข้าสี่เดือนเนาะสามเดือนกว่า
แม่นครับ
กะสี่ใบหนึ่งเจ็ดแปดหรือเจ้าโชคครับทับไว้มือวันที่หนึ่งเดือนแปดปีหกห้าครับ
เจ็ดแปดครับ
กำหนดคลอดกับสิบสองพฤษภาคมหกหกเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องครับไปรุ่นเพจเลยเด้อครับเด้อแม่ผูครับในท้องเนี่ย แต่ว่าโตแม่เพิ่นนี่ ที่อยู่นี่ งามเติบ
หนังหนาครับ
เรื่องย่นนี่บ่ต้องห่วงเด้อครับลูกก็สิได้แม่นี่ตัวเบิ่งปากไงหน้าผากกว้างเนาะ
แม่นครับเชื่องเอาครับครับ
มักแต่มองมันคุ้นนี่แหละพี่น้องเลยเบิ่ง
เสี่ยงหลายจนเพิ่นบ่สนสะพายพุ่นล่ะครับ
อืมมันคุ้นหลายจนบ่อยากแท่งดังมันเนาะ
แม่นครับ
ใส่เมาเลยพุ่นละระเบิง หลัง พี่น้องผู้รุ่นเอาเจ้าโชคด้วยครับเด้อนี่ในท้องนี่ครับนี่ โชคใส่ดีสีงามสำใดเนาะ <laughs> ย่างหาคนเลยต้นนี่
แม่นครับ
เขาพอติปินี่บ่ได้เฮ็ดเขาไปเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้เฮ็ดเขาไปตะน้อยครับนี่อ้าวสูงก็ร้อยสี่สิบเป็นมีเนาะ
ครับผม
นมชัดเจนบือเรื่องแข้งขาดีหมดครับบ้านเห็นตำหนิครับสีแดงๆพื้นออกนวลๆแก้มแดง
แม่นครับ
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าลูก ทายาทของอ่าสามหนึ่ง
แม่นครับ
เคฟสามหนึ่งเมืองจากเนื้อหนังมังสาด้วยครับเด้อบ่มีใบไห้ครับนี่เพิ่นว่ามาเฮาก็ว่าไปเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งจากเนื้อหนังแข้งขาเอาโลดพี่น้องนี่เบิ่งการจิกการยืนพื้นพุ่นน่ะ มันสิคือแม่นของเพิ่นจังซี่เนาะ ครับ
งามอีหลีครับ
บาดนี้แม่นี่
ผู้ใดอยากได้นั่งนาครับ
ท้องแรกครับหน้าหนา หน้าหนาลึกๆแบบนี้ครับ
แม่นครับ
ราคาครับบาทเนี่ย
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับส่งฟรีภาคอีสานครับ อยู่ไกลต่อได้ครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องภาคอีสานเฮาส่งฟรีอยู่ใกล้ๆ
แม่นครับ
ก็ส่งต่อได้
ต่อได้ครับ แม่นครับผมแถมผมหุ่มให้คือเอาแล้วครับ
ของแถมนะครับเด้อผ้าห่มตามที่แจ้งไว้เนาะ
แม่นครับผม
เว้ยเรื่องหนาพี่น้อง บ่ต้องห่วงเลยครับแม่นี่คันผู้ใดมักหน้าหนาเด้อครับเด้อ
ลูกออกมานี่โอ้
คือสิอุยุเนาะ
แม่นครับแต่แม่กับปานนี้ลูกสิปานใดเนาะ
ลูกคือสิอุยุเบื้องหลังแผ่นหลังกว้างเนี่ยพุ่นอ่ะนอกตั้งโอ้ยหลังเป็นร่องเอา บามันหลายครับติดบามันหลาย
แม่นครับต่อได้อยู่แล้วครับ
อืม
ราคา ส่งฟรีครับ
ราคากับห้องไว้ซื้อเนาะ
แม่นครับ
ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อเอาโทรมาต่อเอาครับขันมักงัวแม่ม่าน พุ่นอ่ะหนาครับโอ้อ่อนสวัสดิ์หางเพิ่นนี่งามครับเนาะ
แม่นครับ
เครื่องงมอมนี่พี่น้องนี่
จับได้เบิดครับ
อืม ลึงคุ้นคุ้นคุ้นเชื่องเชื่องบ้านเฮาว่าคุ้นคุ้น
มันถึงมันตีไปเฮ็ดบุญโลดผมว่า
นี่ครับอ่ะนี่เบิ่งกันตัวแรกนะครับเนาะ เบอร์แรกครับตามครับมาเบิ่งเบอร์ที่สองครับแม่นี่เป็นงัวแยกลูก พาลูกมาแล้วนาสีตัวหนึงเนาะ
แม่นครับพันลูกมาตัวหนึ่งครับ
เพราะมันเขาพ่อสำนีแม่นี่
แม่นครับ
ขอบตาครับขอบตาขอบหูดำหน้าขามีดำสีเพิ่นออกสีนวลๆลำตัวเพิ่นเนาะ
เป็นง้อโบดครับ แม่นครับ
โค่นหางอืมใส่ได้ ฝ้อยหางเอาใส่ได้ครับเล็บ บือลึงนม
เรียบดีครับ
นมดีได้อพี่น้องเด้อนมดีสูงหลายไหมครับแม่นี่
สูงอยู่ร้อยสี่สิบ สี่สิบสี่สิบเอ็ดนี่แหละครับ
อยู่วางนี่เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ
มีปลายหูน้อยหนึ่งนะครับฝั่งนี้
ไปหูทางไหน
นี่ครับทางนี้
อันตัวนี้ก็เชื่องขึ้นกันได้เลยเนาะ
เชื่องครับเชื่อง นี่ครับ
ปลายหูมันเป็น
ปลายหูน้อยหนึ่งครับ
อ๋อเป็นซอยๆเออ
ว่าได้มีผลต่อการส่งลูกครับ แต่บอกไว้เที่ยพี่น้องผู้เพิ่นตีไหมครับ
หนังนี่สีมาค่อนข้างสีหนาเนาะ
มันมันสดมันสดดีเด้ผมว่า
เออหนังค่อนข้างสีหนาเด้แม่นี่ ติดเครื่องดำครับเป็นงัวเท่าโบสถ์
แม่นครับ กินหญ้าเก่งครับ
สิยังหาแต่คนให้คนจูงไปกินหญ้าจ้ะนี่
กินหญ้าเก่ง
สูงอยู่ซ้ำใดครับแม่นี่สูง
ตัวนี้ ร้อยสี่สิบสี่สิบเอ็ดครับประกันเลยครับร้อยสี่สิบ
อืม ร้อยสี่สิบมีประกันครับพี่น้องความสูงครับบาทนี่
แม่นครับ
พาลูกมาหนึ่งโตท้องว่างเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ ท้องว่างครับ
ไปทับเอาครับไปทับเอาเครื่องนี่ดำปื้อเลยครับเครื่องเนี่ยติดโบสมาหลายนมชัดเจน
แม่นครับไปเลือกเอาเลย
บ่มีติงบ่มีตำหนิด้วยครับไม่นี่ค่อนข้างสีหนังหนาจักหน่อย
แม่นครับ
พาลูกมาหนึ่งโตเป็นว่าอยากลูกครับพี่น้องไปทับเอาครับ
ครับ
ราคาครับ
สองหมื่นหกพันบาทครับ
สองหมื่นหกพันได้เท่าบทงามๆนี่พี่น้องพูดอะ
แม่นครับต่อได้ส่งฟรีครับ
พูดอะต่อได้อีกไหม
ครับผม
สองหมื่นหกพันต่อได้อีก ส่งให้กันอีกฟรีๆเลย
นี่มันมันแยกลูกออกนี่คิงมันกำลังสี่เหลี่ยมขึ้น
อืม
มันกินหญ้าดี
แต่เป็นเป็นงัวสีหนังหนาๆเนี่ยจักหน่อยเนาะเลยเนาะ
แม่นครับ
ผู้ที่มักสีแบบนี้ครับเป็นงัวโบดแล้วเนาะว่าไงเนาะ
แม่นครับมันลงทุนบ่หลายครับไอ้
ให้ ให้ลูกแดงแน่นอน
มันลงทุนบ่หลาย
อืม ครับ
ซื้อสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นหกต่อได้อีก
แม่นครับ
ส่งให้ฟรี
แม่นครับ
พูดอะ <laughs> มันก็ดีมึงนี่แล้ว นิสัยดีครับนิสัยดีอ่านิสัยดีเด้ครับเด้อ
ใช้เสี่ยงครับ กินหญ้านี่บ่ต้องโง่ถึงเลย
บ่ บ่ตื่นบ่เต้นเนาะ
โอ้ยบ่พื้นกินหญ้านี่
คือสิกินงูๆบ่เต้นหยังเนาะ
กินเก่งครับ
ผูกใส่กันแท้ไว้คือสิเปลี่ยนมิลินเนาะ
แม่นครับผู้ใดเกี่ยวเขาออกแล้วเอาไปผูกไว้
เอาไปทับเอาเด้อพี่น้องเด้อคือกะสิล่อๆทับเนาะมันขึ้นกับมันทับหล่นแล้วเนาะ
แม่นครับรอทับเลย
ผู้ใดมักพอใดก็เตรียมไว้ครับเตรียมไว้อ่านี่เบอร์สองนะครับสองหมื่นหกพัน
แม่นครับ
ราคาต่อได้ครับส่งให้ฟรีตัวภาคอีสานนะครับเนาะ ครับบัดนี้อันนี้ก็แม่บัดนี้มาเบิ่งแม่ม่านอีกเนาะ
แม่นครับ
งวดทองอีก ไม่ใหญ่เด้อครับเด้อบัดนี้
อ้างดีครับตัวนี้
บามันมาหลายเหือนเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ลำโตยาว ขาใหญ่ครับขาใหญ่
ครับ
แข้งขาใหญ่ หูสันๆนี่ครับเนี่ย
แม่นครับ
ออกสีนวลๆเหลืองๆเนาะ
แม่นครับสีขาวเปลือก
ออกสีนวลๆ พื้นนวลๆตัวนี้ พาลูกมาจากตัวละหน่อยเนาะ
ลูกตัวแรกเป็นตัวผู้ครับลูกงามมากครับเด้ตัวนี้ผมเห็นลูกเลย
ในท้องนี่ตัวที่สองบ่
ในลูกในท้องตัวที่สองครับท้องกับล็อกกี้ครับ
โอ้ เอาครับมาเบิ่งในท้องเพิ่นนะครับเนาะในท้องนี่โตที่สองเด้อครับเด้อท้องกับเจ้าล็อกกี้นี่
แม่นครับ
นี่ครับเจ้าล็อกกี้ผสมไว้มือวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าครับกำหนดคลอดไว้ยี่สิบสองมีนาคมหกหก
แม่นครับ
ไล่มาเลยพี่น้องมิถุนาจักเดือนแล้วครับเดี๋ยวประกันท้อง
หาเดือนกว่าครับสิของหกเดือนครับหกเดือนวันที่หนึ่งนี่แหละ
อืม
แม่นครับ
วันที่หนึ่งนี่หกเดือนเลยครับแม่นี่
แม่นครับสูงอยู่ร้อยสี่เจ็ดสี่แปดนี่แหละครับ
เกือบห้าสิบเนาะ
แม่นครับ
สูงอยู่ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดไม่นี่ใหญ่เลยครับเด้อใหญ่หนาเด้นี่
แม่นครับ ใหญ่หนาครับ
บ่ธรรมดาเด้ครับนี่แข้งขาใหญ่ครับลำโตยาวบันท้ายป๊าดบันท้ายลามครับเนาะ
นิสัยเชื่องครับ
เครื่อง เครื่องดำโค่นหางใหญ่
แม่นครับ
ฝ้อยหางหอดเกือบหอดดินที่พี่น้องฝ้อยหางพุ่นละ
แม่นครับ
เบิ่งนม นมนี่บ่มีติ่งเลยเนาะ
บ่มีครับบ่มี
อืมสวยสวยเลยครับนมบือลึง น้ำใต้น้ำล่างย้อนโอนต้นนะครับอื
ครับ
ม
ลูกตัวก้อนนี่โอ้ยนางกองหยอกเลย
ลูกตัวก่อนตัวผู้บ่
แม่นครับตัวแรกเพิ่นเลย
ตัวแรกเป็นตัวผู้
งามมากครับ แม่นครับ
โอ้แต่เก่ามันก็สลับอยู่ได้แล้วเนาะ
ก็ ผมก็คิดว่าจั่งซั่นแหละครับ
คันสลับมานี่ก็เป็นตัวแม่บักยางงามแม่นบ่
แม่นครับ
หนาได้ลูกหนาจะหนาอยู่ครับดอกเบิ่งเบิ่งจากลำตัวแม่เรา
แม่นครับแม่เพิ่นได้ยาวได้
ตัวนี้เป็นงัวทองสร้างอ้างดีโพนงามครับให้ลูกเก่งกินหญ้ากินหญ้าดีให้ลูกงามเด้อครับงัวตัวนี้
แม่นครับผม ครับ
โพนมันพุ่นน่ะมันมันเลิกไหมโพนมันเลิกไหม
แม่นครับลึงยาวดีเนาะครับ
อืมลึงมันยาวอาลาดโพนเลิกนุ่งว่าชัดเจน สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับเป็นงัวทองที่สองในทองครับ
แม่นครับ
เจ้า เอียงก่อนแล้วมัน
ล็อกกี้ครับ
เจ้าล็อกกี้
แม่นครับ
แดงนี่ครับล็อกกี้กับแดง โอ้ไข่ลูกคือสีอูรัวข้างนอกนี่เนาะ
โอ้ลูกตัวผู้มันนี่ผมอยากเอามาคือหยังนี่เราบ่ให้
พุ่นอ่ะ งัวมันนี่งัวคุณข้างเท่านี้ไหม
แม่นครับท้องท้องแก่แล้วเด้ห้าเดือนกว่าแล้วสิของหกเดือนแล้ว
แล้วเบิ่ง ตัวนี้หนาเด้พี่น้องเด้อหนาแต่ว่าสีบ่แดงทันละ
แม่นครับ
แต่เรื่องหนาเนื้อหนังมังสานี่ บ่ต้องห่วงเลยเนาะ
แม่นครับแต่ว่าใจลูกนี่สุดยอดเลยผม
อืมอันนี้เพิ่นธนกิจเพิ่นเห็นลูกแล้วเนาะ
แม่นครับเห็นลูกแล้วครับ
เรื่อง ใจลูกนี่สุดยอดเลยพะนะพูดอะ
เหย้าครับได้เหย้าได้
ก็ ก็เป็นตะคือดอกมันลำตัวยาวได้เลิกได้หนาบรรทายก็ลามดี
ถ้ามันสีแดงนี่บ่หลุดแปดหมื่นแล้วผมว่า
ขา โอ้สีแดงนี่ <laughs> ราคานี่คักเด้นี่ ครับ
เที่ยงครับ
อันสียังสีนี่ครับหน้าหนาเนี่ยให้ลูกเก่งๆงามๆนี่
แม่นครับ
ราคาเปิดให้พี่น้องไปเลี้ยงหลายปานใด
เปิดห้าหมื่นสามพันบาทครับต่อได้ครับส่งฟรี
คุ้ม ห้าหมื่นสามพัน
แม่นครับได้ใหญ่ๆหนาๆเลยล่ะ
ต่อได้อีกครับพี่น้อง
แม่นครับ
ส่งฟรีอีกห้าหมื่นสามพันได้พี่น้องเด้อ
แถมผ้าห่มไปห่มอีก
ลงรถ ลงรถไปนี่ มักเลยเด้ตัวนี้
แม่นครับ
ป๊าดตัวใหญ่ไปนี่ติเอาคันบ่ท่วงคันในผู้ใดเอาไปนี่ มันหนาอีหลีเด้พี่น้องตัวนี้ ลงรถไปนี่พี่น้องต้องมักแท้เด้ ผัวซื้อเมียมักเหรอครับนี่
ฟัง ฟังขามันนี่บ่แม่นอันนี้นะครับมันมันเป็นแต่น้อยพุ่นมันเป็นเนี่ยเจ้าของเก่าเรามันเป็นแต่น้อย บ่ได้
อ๋อ
บ่ได้แต่งบ่ได้ตัดอิหยังนะครับ
อืมเล็บมันน่ะ
บ่ครับนี่แหมเทิงเล็บมัน
กล่องตกนะพี่น้องเนาะว่าเป็นอย่างนะครับเนาะ
ว่างั้นนุ่นๆออกมาหน่อยหนึงแหม
เล็บหลังนี่บ่
อยู่เทิงๆนี่ไหมครับ
โอ้เนี่ย
แม่นครับ
โอ้คล้ายๆว่ามันเป็นไข่ๆเนี่ย
แม่นครับมันบ่ได้ไข่บ่ได้หยังครับมันเป็นแต่น้อยเลยเพิ่นว่า
มันเป็นนุ่นๆสีเอง
แม่นบ่ได้เจ็บบ่ได้หยังครับ
นี่เลย ขาขวาขาขวาครับนิดๆน้อยๆนี่ครับ
บ่ได้เจ็บเด้ครับ
บ่ได้ถือว่าตำหนิดอก <laughs> เออ
บ่ผมบอกไว้เที่ย ไปฮอดแล้วมันอันนี้กัน
เอาคือเป็นสี่ติอ่า
แม่นครับ
ตัวนี้นะขาดำ
แม่นครับ
ขอบตาดำนะครับเครื่องอมๆ
เครื่อง
เลิก
แม่นครับ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นสามพันบาทครับ
สามพันบาทเทิงเลิกเทิงเง่าเด้อพี่น้องโพนก็ดีบันท้ายกันหนาพี่น้อง
เครื่องมันดำอยู่แต่มันบ่ล่ำครับ
อืมเครื่องดำบล่าม
แม่นครับ
นี่ครับ
แต่ใจลูกนี่โอ้ ผมว่ามันมันลูกมันพุ่นแหล้วแต่ว่ามันก็สมมันอยู่ดอกวะ
สมง่วงสีใจลูกจะว่าเด้อนี่
แม่นครับมันเหงามัน
มันเง่ามันหนาดินี่
แม่นครับ
คือความเง่าเนี่ยมันมาบดบังความหนาของมัน
แต่ลูกมันเขาให้หกหมื่นเนาะ ว่า
สอง
งัวปีเดียวแม่นครับงัวปีเดียวนี่เขาแต่งเขาไว้
ลูกผูนี่ติ โอ้ ขั้นลูกผูเขาให้หกหมื่นก็ถือว่างามเติบ
โอ้
งามเติบ
แข้งขาบักใหญ่ครับลูกหกแปด
เป็นลูกหกแปดเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ทองล็อกกี้อ่ะบัดนี้รุ่นกันตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ น่าจะเนาะความเป็นไปได้ครับถ้าสลับกันเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
แต่ส่วนมากมันก็แม่ผูผูแม่เนาะ บางตัวก็แม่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 สองสามตัวจะค่อยให้ผู บางตัวก็ผูผูผูตัวสองตัวสามตัวให้แม่แต่ว่าส่วนมากเห็นก็
สลับครับ
คือแม่ผูแม่ผูเลย
แม่นครับ
สลับเลยครับส่วนมาก
หน้าสวยเด้อครับหน้าโหนกดีเด้อครับ
อืม
หน้าเพิ่นสวย
นา นานุ่นตุนดีเนาะ
แม่นครับ
อินเตอร์เนชั่นอยู่ดอก
นิสัยนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ
บ่มีตื่น
บ่ครับเชื่องครับ
บ่มีตื่นบ่มีทวงบ่มีฟึดบ่มีฟัดบ่ดึงคนครับบ่ดึงเจ้าของ
บ่มีครับ
บ่ลากเจ้าของบ่แก่เจ้าของเด้อครับเนี่ยง่วงเสีย ปุดอะ
ช่วงนี้ผู้ใดเอาไปกินหญ้านี่โอ้หญ้ากันแท้ได้หลายเนาะ
โอ้เบิ่งแต่บาดข้างล่างมันไหม ลามเพิ่งเนาะข้างล่างไหมเลยเบิ่ง
แม่นครับ
ยาวครับคมยนไหมบือเรื่องมันไหม
กรณีพี่น้องเอางัวไปนะครับแล้วก็ ลงรถแล้วนะครับเกิดพิษผิดปกตินะครับบ่ว่าสิเป็นทางใดก็ช่างนะครับเจ็บขานะครับ
อืม
ที่เป็นพวกเจ็บขาพวกอิหยังที่ทางฟาร์มบ่ได้แจ้งก่อนนี่สามารถคืนได้ภายใน ตอนนั้นเลยนะครับ
อืม
แม่นครับ
เอาลงเห็นละขึ้นมาเลย
แม่นครับเอาลงไปแล้ว
ไม่ความบ่เสียเวลา
เจ็บคงเจ็บขาที่บ่ต้องรับนะครับ
อ่า อ่าครับอันนี้เบอร์ที่สามด้วยครับเด้อห้าหมื่นสามพันเนาะ
แม่นครับต่อได้ครับ
ต่อได้อีกโอ้คัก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 
ปีไก่นี่ปีไก่มาไทยเท่าไหร่ไอ้
เอาแดด
บ่หกหมื่นกว่าอยู่บ่
โอ้แพงเนี่ยซุ่มตาซุ่มปีไก่มาเทียบบ่อยเลยเนี่ยราคา
ปีไก่มาไทยนี่โอ้ย
ซุ่มนี่แปดเจ็ดพุ่นเนี่ยลางคนว่าเจ็ดพุ่นเนี่ยนี่
ปีไก่นี่
ขั้นแดงว่าแปดพุ่นเนี่ยนี่
แม่นครับ งัวกำลังขยับขึ้นเนาะช่วงนี้
อืม ว่าเอาราคากำลังสีเริ่มดีขึ้นแม่แน่แล้วพี่น้องโอ้นานานาย่นดีเอาครับไปเบิ่งเบอร์ที่สี่เบอร์สุดท้ายเนาะนี่ครับติดติดกันมานี่ แม่นี่สีแดงครับหัวเขาตู้ตู้ ลูกใดล่ะครับในท้อง
ลูกแรกเลยครับ
ลูกแรกครับแม่นี่ติดโบสมาหลายครับโบสเป็นขอบตาขอบหูหน้าขาเครื่องเพียรเนาะครับเนาะ
นี่ครับ
ใส่กำไรขามาพร้อมครับสีแดงๆครับแม่นี่น่าสีทองแก่เติบไปได้นี่
บ่ครับท้องสามเดือนกว่าครับ
สามเดือนติบ่ท่านแจ
กินเก่งซื่อ
แสดงว่าโพนมัน เลิกเนาะ
แม่นครับมันกินเก่ง
แม่นี่สิย่างโชว์มูเลยครับนี่ นี่นี่แม่นี่สูงหลายปานใดหน่อย
ร้อยสี่สิบห้าครับ
แม่นี่สูงมีร้อยสี่สิบห้าพี่น้องความสูงเพิ่นเป็นงวดทองแรกเนาะ
แม่นครับท้องแรกครับได้สดเลย
อ่ามาเบิ่งบัดนี้เพิ่นทับอีหยังไว้ครับ สติงเล่ครับขึ้นซื้อหรือซ่ากับสติงเล่แล้วคนทับได้หลาย
แม่นครับ
สติงเล่ครับทับไว้วันที่สิบสี่เดือนแปดปีหกห้าครับพี่น้อง ครับมือกำหนดคลอดเพิ่นกำหนดไว้วันที่สี่เดือนหกปีหกหกครับ ปีหน้าครับหลังจากสงกรานต์แล้วเนาะ
แม่นครับผม
รุ่นกันเลยครับได้รุ่นเพศกันละ อ่ะ แดงงามอยู่แต่บ่ได้แดงซ้ำเด้อครับแม่นี่
แม่นครับ
แดงพอดี บ่ได้แดงซ้ำจุ่มกุ้มเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าขอบตาขอบหูเนี่ยดำ บือลึงอ่าเห็นกระชับดีบือลึงกระชับได้บ่ได้ย่านอ่อนตนคือแมวหันเนาะ
แม่นครับ
แมวหันเลิกแต่ว่าตัวตัวนี้ลึงกระชับ เอาเบิ่งจากเล็บนี่เอาเล็บดีครับคอดีเล็บดี บางคนหางโอ้คนหางใหญ่พุ่นละ เครื่องดำ โคนหางไงครับล่ำหางเอาเป็นงอๆคือหางสร้างหน่อยนึงเนาะนี่ ฝ้อยหางอยู่ประมาณเล็บหน่อย บันท้ายโอ้หนาเด้อครับบันท้ายบัดนี้แม่เนี่ย บันท้ายหนา
เขามันเขามันเป็นงัวเขาบี้ฟังผลมันฟังผลมันสีสั่นก็ฟังอีกน้อยหนึ่งครับ
อืม เขานี่คันแม่น บันท้ายว่างัวเขาตู้เนาะบ่บ่แหลมบ่ขึ้นเนาะ
แม่นครับถ้ามันมันสิทันกันอยู่ที่ผมว่านี่
อืม
ฟังฟังผลมันสีสั่นก็ฟังอีกน้อยหนึ่ง
หมูสี่ได้ละให้ลูกเป็นตะเบิงคักอ่ะ
แม่นครับงัวเขาบี้นี่ให้ลูกเก่งอีหลี
ครับตัวนี้คันบ้านเฮาพลคนก็ว่างัวดูกหมู
แม่นครับ
หมูงัวดูกหมูนี่หมูขาน้อยดูกน้อยเนื้อหลายเด้อครับเด้อนี่ ขาน้อยดูกน้อยเนื้อหลายครับ
นิสัยดีครับบ่ต้องห่วงครับ
ใส่บามันใส่สติงเล่เข้าไปนี่เพิ่ม เพิ่มสีเพิ่มแสงให้ด้วยครับเนี่ยแดงซ้ำๆครับลูกสติงเล่ นี่ครับนี่ สติงเล่เด้อครับเด้อมีใบเบอร์หลอดครับแม่นี่เปิดราคาให้พี่น้องไปเลี้ยงหลายปานใดครับนี่
เปิดซ้ำกันเลย ห้าหมื่นสามพันบาทครับ
โอ้ซ้ำกันแล้วแต่พี่น้องมักเด้อบัดเนี่ย
เงินเงินแสนหนึ่งได้สองตัว
แม่
<laughs> ได้งัวท้องสองได้สี่กับได้ท้อง
โอ้ขอทานเลยเนาะ
แม่นครับขอท่าดิเงินแสนได้งัวใหญ่ปานนี้
เนาะ
โอ้เพื่อนถ้าปีไก่นี่บ่ได้เลยดิ
เว้ยเดี๋ยวตัวเดียว
ปีไก่นี่แต่ตัวนี้ก็เจ็ดเงินแล้ว เดี๋ยวนี้เงินแสนนี่ได้งัว
เดี๋ยวว่าตัวนี้สองตัว
ได้งัวท้องสองตัวเลยล่ะเป็นสี่เลยล่ะ
อืม บัดนี้ตัวนี้ก็ท้องจะเดือนกว่าลืม
สามเดือนกว่าครับ
สามตัวพูนหาหกเดือนเนาะ
ตัวนั้นหาเดือนกว่า
หกเดือนวันที่หนึ่งเดือนหน้านี่เนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้อง
ใกล้สุดตัวแล้วครับ
มื้อนี้ท้องกันรับประกันกันอยู่สามตัว แล้วแต่ผู้มักครับมีตะหนาสุดโตด้วยครับเด้อหนาสุดโต ส่งนั่นแล้วแต่ผู้สิมักส่งใด เนาะ
แม่นครับ
อืม
นิสัยก็ดีสุดตัวครับ
นิสัยเชิงสุดโตแม่แยกลูกหันกะคันแม่นผู้เสียวผู้ทุนบ่หลายเนาะ
แม่นครับมัน
ผู้ ผู้เงินหน่อยๆไหม
ง่วงง่วงมันบ่ได้คิงเสาคิงหยังแล้วแล้วผมก็ฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงหยังให้เรียบร้อยเอาไปอ้วนอย่างเดียวเลย
เออ อืม โอ้ ครับถือว่าราคากับ เอ่อ กับเนื้อกับหนังกับลำตัวงัวนี่ก็ถือว่าสมดุลอย่างคักแหละพี่น้อง
แม่นครับ
ให้ว่าพ่อซื้อเนี่ยจังซี่ห้าหมื่นสามนี่ไหมห้าหมื่นสามนี่ต่อได้เด้ครับนี่ห้าหมื่นสามนี่ต่อได้
แม่นครับเอา
แล้วก็ส่งฟรีอีก
เอาสองตัวบ่ต้องต่อเลยให้แสนหนึ่ง
สองตัวเนี่ย
แม่น
ลดตัวละสามพัน
แม่นให้แสนหนึ่งเลย
ป๊าดครับลดตัวละสามพัน ส่งฟรีอีกกันบ่
แม่นครับแต่ว่าเอาสองตัวดิ
ต้องต้องสองตัวนี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ย
แต่ว่า ประกัน
คักไปเลยเนี่ย
อันนี้โพด โอ้มันได้ดีอยู่เดิผมว่าปีนี้เนาะ
ได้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 
ปีของหันก็เอานำมา
ดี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 
ห่วยมันได้ตัวน้อยๆนึงปีไก่นี่
มา
ยังดู
สิไป
เชื่องครับ
สิไปขายมึงง่วงมูอยู่เฮียนมาเสือเอากันนะเว้ย ซ้ำนี่มิแต่หกหมื่นมิแต่หกหมื่นไหมหกหมื่นเก้าเกือบเจ็ดหมื่นมาอยู่เฮียนไหม
แม่นครับ เชื่องครับเชื่อง เชื่องแบบเป็นตะเลี่ยง
โอ้หนามักแต่มันคุ้นนี่แหละวะ
แม่นครับมันเป็นตะเลี่ยงอีหลีง่วงแบบนี้
จับง่ายบายง่ายนี่มักแท้ๆวะ นี่ตัวแรกนี่ก็หนาคักหนาเนี่ย แต่งัวสดงัวสาวซ้ำนี่ตัวนี้ก็ได้เอ้ยลูกสามหนึ่ง
ผู้ใดอยากได้งัวควักให้ราคามาเลยนะครับ งัวควักตัวนั้นแม่
ตัวไหน
เย็นหัวหล่นนี่แม่ ให้ราคามาเลยเด้อเพราะว่าเพิ่นให้แล้วเจ็ดหมื่นผมบ่ทันอยากขาย
โอ้ยอีพันษานี่บ่
แม่นครับ
ไปเบิ่งไปเบิ่งจะข้าวก่อน ครับมาเบิ่งประเภทสวยงามครับบัดนี้ประเภทแดงนี่สีนี่ <laughs> โอ้สีคักเด้อครับเบิ่งบรรทายเบิ่งบรรทายโอ้ เบิ่งทรงบัดนี้ครับนอกตั้งโจโก้เด้อครับนี่
หนวดตั้งไงครับ
หลังเอ็นเอ็นจักหน่อยเด้เห็นบ่ซุ่มนี่บามันหลายเทียบหน้าเชิดๆนี่มันกลมมันสิเด้อครับเบิ่งเพิ่นยืนเด้อนี่ แม่นี่ให้ราคามาเลยเด้อครับเด้อ
เพิ่นให้เราเจ็ดหมื่นครับ
เพิ่นให้เจ็ดหมื่นบ่ขายครับเพิ่นบ่บ่อยากได้นะพี่น้อง มีคนมาให้เราเจ็ดหมื่นเท่าไหร่
เจ็ดน้อยๆนี่แหละครับ
เจ็ดน้อยๆแต่บ่บ่บ่ราคานี่เพิ่นเพิ่นอยากได้เนาะครับเนาะ
อยากได้เทื่อนไปจักหน่อยครับ
อืมอยากได้เทิร์นไปอีกเอ้านี่ครับเนี่ยแม่นี่นี่ ไปขุนอีกจัก ปีหน้าฮอด
มันมันเกิดสิบเก้าตุลาครับ
ต้นนี้จักเดือนจักปีเหรอ
มันตอนนี้มัน เดือนกับเออปีกับเดือนน้อยๆเนี่ยครับ
อืมปีกับเดือนน้อยๆนั่นไหม
สูงร้อย
คุณอีกปีหนึ่งแปดแสน
สูง สูงร้อย
หรือได้แสนเลยก็ได้นี่
สูงประมาณร้อยสามเจ็ดนี่นะครับ
พุ่นน่ะครับหลังเอ็นเถียบเถียงหลังร่องเนี่ยพุ่น <laughs> หลังเป็นร่องเลยครับแม่นี่ คันผู้มักสีแดงแบบ ติดโบสได้หลายดิเอาติดโบสนี่งามๆแดงบ่มีฟิวเลยนี่
แม่นครับ
มีสีขาวบ่มีสีหยังเลยครับนี่แม่นี่เลยครับ สีมีแต่ เล็บเท่านั้นสีดำครับฝ้อยหางกับดัง กับขอบหูขอบตาครับเป็นสีดำ
แดงไม่ยงตีได้เลยครับ
นอกนั้น ตัวนี้งัวเกิดอยู่นี่เด้อครับเด้อ
แม่นครับ
งัวเกิดอยู่นี่แม่เพิ่นหางขาดเป็นลำปี
แม่นครับ
แม่เพิ่นน่ะ แต่ลูกบ่เป็นบ่ติดอุ้ย
ไม่ยงติดเลยครับ
<laughs> นี่ตบดากแล้วบาดเนี่ย
เห็นราคาไหมครับ
<laughs> เอาเอาให้ราคาเลยเนาะ
แม่นครับถ้าอยากได้ก็มาเบิ่งตัวจริงเลยครับ
อ่าว่าตัวยิงอะไรบ่เปิดครับบ่เปิดราคาแต่ว่าขันมากก็ให้ราคามาโหลด
เทื่อนเทื่อนเพิ่นมาจากหน่อยก็สิให้อยู่ดอก
อืมเนาะพี่น้องเริ่มเริ่มสิได้กันแล้วเด้นี่ เอา
ครับผม
ฝากพี่น้องอีกมีหยังฝากบ่
สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมธนกิจก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามาติดตามรับชมนะครับบ่ว่าสิเป็น ช่องไอ้นั่นก็ดีแล้วก็เขาไปทางเฟซก็ดีนะครับก็ฝากติดตามช่องเพื่อนให้เนี่ยนะครับดันช่องกันหน่อยเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับผมพี่น้องที่เขามานะครับ แล้วก็ผู้ที่เรียกซื้อนะครับผมก็พิจารณาเบิ่งนะครับฟาร์มใดเหมาะสมฟาร์มใดราคาใดเหมาะสมนะครับ ตัวผมเองนะครับก็ พยายามสรรหาพี่น้องนะครับผมการรับประกันคำนี้ก็แจ้งไว้ข้างต้นแล้วนะครับไป
ครับ
ครับ
ครับพอกันคลิปไหมคลิปต่อไปน้ำพี่น้องเนาะผมอนันต์ทั่วธนกิจฟาร์มสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผม